พระคุณเจ้า เพื่อนพี่น้องสงฆ์ พี่น้องซิสเตอร์และพี่น้องคริสตชนที่รัก ในช่วงวันที่ 5 ถึง 12 กุมภาพันธ์ เป็นการเข้าเงียบประจำปีของคณะสงฆ์อุบล ที่จริงคณะสงฆ์อุบลนี่เข้าเงียบ 5 ถึง 8 แต่ว่าพ่อก็เข้าเงียบต่อ จนถึงวันที่ 12 โดยคุณพ่ออาดิอาโน คณะธรรมทูตไทยมาเป็นผู้ให้การเข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจของพวกเรา คุณพ่อจำได้ดีว่าคุณพ่ออาดิอาโนเริ่มต้นจากบทพระสาร โดยบทพระสารนั้นกล่าวถึงว่าพระเจ้าทรงไปที่ภูเขาไปที่สงัดเงียบอธิษฐานภาวนาและหลังจากนั้น ทรงเลือกอัครสาวก12คน ให้มาเป็นศิษย์ของพระองค์ และท่านก็บอกว่า ภูเขาเป็นสัญลักษณ์ ที่มีความหมายมากกว่าการภาวนา ที่เราได้พบบ่อยๆในบทพระสาร พระเยซูเจ้าไปที่ภูเขา แยกตัวออกจากกลุ่มสาวกไปภาวนาลำพังกับพระบิดา หลายครั้งและในวันนี้บทพระสารก็เช่นเดียวกันก็แน่นอนมีอัครสาวก3องค์ก็ไปกับพระองค์ด้วยไปภาวนาและก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าจำแลงพระวรกายนั้น พ่อก็ไม่นึกเลยว่าพ่ออนิโนบอกว่านอกจากภูเขาเป็นฐานที่ของการภาวนาติดต่อกับพระเจ้าแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็น สถานที่ที่ เราจะต้องฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าเชื่อฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดจากสิ่งที่ตนรัก และท่านก็ได้ยกตัวอย่าง เกี่ยวกับว่าในประวัติศาสตร์ แห่งความรอด แรกๆพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัม และพระองค์ก็ทรงให้อับราฮัมนี้ไปถวายบุตรชายอิสอัคที่ภูเขาโมริยา และนั่นแหละคือ อับราฮัมรักลูกไหมรัก เป็นความหวังไหมเป็นความหวัง ที่อยากจะให้อิสอัค บุตรคนเดียวเป็นผู้สืบมรดกต่อไป ก่อนที่จะได้อิสอัคมาก็ยากลำบากเหลือเกิน อับราฮัมก็แก่ ซาราก็แก่ แต่พระเจ้าก็มีแผนการของพระองค์ แต่เมื่อพระเจ้าบอกว่าเอาบุตรชายของเจ้าไปถวาย เป็นเครื่องบูชาแด่เราอับราฮัมไม่ได้มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ยอมทุกอย่าง เพราะความรักเพราะต้องตัดขาด ก็คุณพ่ออาริวก็บอกว่าพระสงฆ์เช่นเดียวกันเราต้องตัดขาดจากสิ่งที่ตนรักคุณพ่อจำได้ดีตลอดเวลาและนอกจากนั้นก็ยกบอกว่าโมเสสก็ไปที่ภูเขาซีนายไปฟังพระวาจาของพระเจ้ารับบัญญัติของพระเจ้า และประกาศสุอิสยาห์ก็ไปที่ภูเขาโฮเรบก็ไปทำพิธีที่ภูเขาโฮเรบนั้นก็แน่นอนเป็นการเชื่อฟังปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าและในสมัยพระเจ้าก็มีหลายเหตุการณ์ที่พระองค์ไป ที่ภูเขาและก็ภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากบทพระสารที่เราได้ฟังในวันนี้ พระเยซูเจ้าไปที่นั่นและพระบิดาก็บอกกับ มีเสียงจากเมฆนั้นว่าผู้นี้คือบุตรสุดที่รักจงเชื่อฟังท่านเถิด นี่คือบริบทของพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ คุณพ่ออยากจะเชิญชวนเราได้มีข้อคิดและเป็นแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราสองประการ ประการที่หนึ่ง เราอย่าลืมว่า เงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่งของเทศกาลมหาพรตก็คือการภาวนา มันมีการภาวนาการจำศีลอาหารและการให้ทาน การภาวนา เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะอยู่สถานะใด ต้องภาวนาต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่าได้ขาด คุณพ่อเคยย้ำเสมอว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นคนที่พูดเองว่าการภาวนาเหมือนกับการสูดออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เมื่อใดเราขาดออกซิเจนเมื่อนั้นเราจะต้องตาย ก็เช่นเดียวกันถ้าเราขาดการภาวนาเราอาจจะต้องตกเป็นทาสของสิ่งชั่วร้ายต่างๆปีศาจต่างๆมันอาจจะยั่วยุจู่โจมเราได้ โดยส่วนตัวก็สำนึกตลอดเวลาว่าการภาวนามีความจำเป็น ยิ่งเวลาที่จะได้เป็นพระสังฆราชหรือว่าเป็นแล้วก็ยังมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นว่าต้องภาวนามากขึ้นเพื่อเราจะได้มีพลังในการทำงานของพระองค์ต่อไปเช่นเดียวกันพี่น้องถ้าเราขาดการภาวนาเราจะขาดพลังแต่เมื่อใดที่เรามีการภาวนาเราก็จะมีพลังในการดำเนินชีวิตแน่นอนคุณพ่อเชื่อว่าพวกเราหลายคนดูแลเอาใจใส่ตัวเองงานภาวนาไม่เคยขาดแต่ว่าในช่วงเวลาเหล่านี้เราต้องภาวนามากขึ้น ประการที่สอง อับราฮัมยอมถวายบุตรชายอิสอัคแด่พระเป็นเจ้าเป็นเครื่องบูชา อับราฮัม ยอมตัดสิ่งที่ตนรัก พร้อมที่จะอุทิศตนอุทิศบุตรชายนั้นให้กับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าต้องการ เราเช่นเดียวกัน การอุทิศการ บริจาคการให้ทานเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคิดถึงแผนการของพระเป็นเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ให้ได้ เราทุกคน มีความสามารถศักยภาพที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเด่นด้านนี้บางคนอาจจะด้อยด้านนี้ทำยังไงถึงจะให้ เรา ที่เป็นประชากรของพระเจ้า มีสถานะที่ใกล้เคียงกัน อย่าให้มีความเหลื่อมล้ำ ในสังคมของพวกเรา อย่าได้มองเหมือนกับสังคมที่บอกว่าคนจนอยู่อีกระดับหนึ่งคนรวยก็อีกระดับหนึ่งหรือว่าสถานะนี้ก็อีกระดับหนึ่งอยากจะให้เราได้ จูนเข้าหากันให้มากที่สุดคือการแบ่งปันชีวิตของกันและกัน เหมือนกับที่เรายอมต้องตัดสิ่งที่เรารักเพื่อคนอื่นเพื่อพระเจ้า ให้เราดูแบบอย่างของอับราฮัมซึ่งเป็นแรงบันดาลใจเราในการที่จะถวายสิ่งที่ตนรักนั้นให้กับพระเจ้าให้กับกันและกัน เพราะฉะนั้นหัวข้อสำคัญที่อยากจะเน้นในวันนี้ก็คือว่าการเป็นผู้ให้ มีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าเรารับอย่างเดียวไม่เคยให้เลย ก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าเรารับมาเท่าไหร่และให้ไปเท่านั้นก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้วิเศษอะไรเลยแต่ถ้าหากเรารับมา แค่นี้แต่ให้ไปมากกว่าที่เราได้รับแสดงว่าคนนั้นเป็นคนดี ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้รับมาเลยแต่มีแต่ให้ตลอดเวลา เขาบอกว่าคนนี้เป็นเทวดา เป็นนักบุญแต่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นอย่างน้อยให้ชีวิตของเราตระหนักตลอดเวลาว่าเรารับมาเท่าไหร่เราควรจะให้มากกว่าสิ่งที่เราได้รับแน่นอนเราได้รับจากพระเจ้าตลอดเวลาแต่เราอาจจะไม่ได้สำนึกว่าสิ่งต่างๆที่เรามีสิ่งต่างๆที่เราเป็นเวลานี้เป็นของประทานจากพระเจ้าเรามักจะเก็บไว้กับตัวเองแต่ไม่เคยคิดที่จะแบ่งให้กับคนอื่นแต่วันนี้ช่วงเวลานี้เราจะต้องมีเวลาจะต้องมีหัวใจในการที่จะให้กับคนอื่นมากยิ่งขึ้น บุญที่ยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี ความดียิ่งทำยิ่งเห็น และสิ่งที่อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการให้ที่มากที่สุด คงไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่ก็คือการ ให้อภัยต่อกันและกัน สิ่งที่เราไม่ต้องอาย ต่อกันเลยต่อกันและกันเลยก็คือ การขออะไรที่เราไม่ต้องอายเลยก็คือการขอโทษ แต่การให้อะไรที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแต่มีคุณค่ามหาศาล นั่นก็คือการให้อภัยต่อกันและกันนี่คือทานอันยิ่งใหญ่ที่เราศิษย์พระคริสต์จะต้องพยายามปฏิบัติให้ได้เป็นต้นในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ที่เราจะต้องร่วมส่วนในมาตรมานของพระเยซูเจ้าเพื่อเราจะได้มีส่วนร่วมในการกลับเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน